สวัสดีครับ ผมพี่โก้ Mister Saxman นะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนสู่ Saxsociety ครับ
วันนี้เราจะมาแนะนำฝาครอบมหัศจรรย์นะครับ สามารถครอบได้ทุกเมาส์เลย โซปราโน อัลโต้ เทนเนอร์ เมาส์เหล็ก ได้หมดเลย เป็นแบบไหนมาดูกันนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างจากเมาส์เหล็กอัลโต้ก่อนนะครับ นี่แบบนี้ จุ๊บเท่แบบนี้เลย แล้วถามว่าจะอยู่ไหม ดูนะครับ ความเหนียวของเขา นี่แข็งแรง แล้วถามว่าลิ้นจะเป็นอะไรไหมนะครับแทน นี่เท่มากนะครับ ฝาครอบมหัศจรรย์ อ่ะ เราไปดูซิครอบอะไรได้บ้าง อันนี้คือโซปราโนนะครับ เห็นไหมครับ ครอบได้แน่นเหมือนกัน ไม่หลุดนะครับ ต่อไปเมาส์อัลโต้พลาสติก ไม่มีหลุดครับผม ต่อไปเมาส์เทนเนอร์นะครับ นี่เท่ๆแบบนี้เลยนะครับ ไม่มีหลุด นี่ ต่อไปเมาส์เทนเนอร์เหล็กนะครับ นี่ สามารถเข้าได้กับทุกเมาส์เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหล็กพลาสติก ใช้ ligature แบบไหน จะเป็น ligature seven string ligature แบบธรรมดา ligature แบบผ้าแบบหนังก็ไม่มีปัญหาต่อฝาครอบอันนี้นะครับ หนึ่งชิ้นราคา สามร้อยห้าสิบเก้า บาทนะครับ ถ้าซื้อ สาม ชิ้นก็จะราคาพิเศษเหลือเพียง แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ฟรีค่าจัดส่งด้วย ขอบคุณครับ